สนุกสนุกดนตรีไปกับอโรมิอโรมี่ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้อโรมิอโรมี่ไม่ได้พาไปจับพู่กันระบายสีหรอกนะน้องๆ แต่เราจะได้สนุกกับดนตรีด้วยกันค่ะ น้องๆทุกคนเคยได้ยินเพลงไทยสากลบ้างไหมนะ เพลงไทยสากลเป็นเพลงที่มีจังหวะและทำนองที่ง่ายๆ อ้อและก็มีจังหวะแตกต่างจากเพลงไทยเดิมด้วยนะ ฟังแล้วสนุกสนานจริงๆค่ะ น้องๆคนไหนรักการร้องเพลงก็ต้องฟังอโรมิอโรมี่นะ ที่อยากร้องเพลงให้ไพเราะก็ต้องร้องให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองของเพลง ซึ่งเราสามารถกำหนดสัญลักษณ์แทนได้ ดูนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์แทนจังหวะเบา ส่วนนี่เป็นสัญลักษณ์แทนจังหวะหนัก นี่ก็เป็นสัญลักษณ์แทนจังหวะเบาค่ะ และเครื่องหมายนี้เป็นสัญลักษณ์แทนจังหวะหนักนั่นเองอโรมิอโรมี่จะบอกน้องๆว่า นอกจากการใช้สัญลักษณ์แทนจังหวะแล้ว ถ้าน้องคนไหนเคยดูการแสดงบรรเลงดนตรีบางประเภท ที่มีผู้ควบคุมวงยืนอยู่ข้างหน้าวงคอยให้สัญญาณมือ น้องๆคะ ที่ผู้ควบคุมวงทำแบบนั้นก็เพื่อบอกทำนองเพลงแก่นักดนตรี อย่างนี้น้องๆก็ใช้สัญญาณมือแทนทำนองเพลงได้นะคะ แต่ตอนนี้อโรมิอโรมี่จะพูดถึงเพลงสำคัญเพลงหนึ่งที่เราได้ยินกันทุกๆวัน เพลงชาติไทยนั่นเองค่ะน้องๆ เพลงชาติไทยเป็นเพลงที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของชาติไทย บ่งบอกถึงความสามัคคี ความเสียสละ และความกล้าหาญของคนในชาติ ที่ทำให้ชาติไทยดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ น้องๆทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าเวลาที่เราได้ยินเพลงชาติ เราต้องยืนตรงเพื่อเป็นการแสดงความเคารพไงล่ะคะ เพลงชาติขึ้นพอดีเลยค่ะน้องๆ
ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยรวมไม้ รักสมัคร คีไทยนิรักสงบ ชาติรบไม่กลา เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดเจากเป็นชาติ
นอกจากเพลงชาติที่น้องๆเพิ่งฟังจบไป ก็ยังมีอีกเพลงที่สำคัญเช่นกัน เพลงสรรเสริญพระบารมีไงคะน้องๆ เพลงนี้เป็นเพลงประจำของพระมหากษัตริย์นะคะ เนื้อเพลงกล่าวถึงพระบารมีของพระมหากษัตริย์ที่ทรงปกครองปวงชนชาวไทย ให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา น้องๆคะเมื่อเราได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี เราต้องยืนตรงแสดงความเคารพ ต่อองค์พระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องๆจะได้ฟังเพลงนี้กันแล้วค่ะ น้องๆ คะ ทั้งเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมี เป็นเพลงที่เราชาวไทยทุกคนควรร้องได้นะคะ อารมิอารมี่จะพูดเรื่องเพลงไทยสากลต่ออีกสักหน่อยนะ เพลงไทยสากลที่เหมาะกับวัยของน้องๆยังมีอีกมากมาย อ้อการฟังเพลงไทยสากลควรฟังจังหวะทำนองเพลงและเนื้อเพลงให้เข้าใจด้วยนะ เพลงสากลง่ายๆที่น้องๆควรฟังและฝึกร้อง ก็อย่างเช่น เพลงช้าง เพลงปลา เพลงเดิน เพลงข้ามถนนเป็นต้น ลาลาลา อารมิอารมี่ก็จะขอตัวไปฝึกร้องเพลงแล้วเหมือนกัน สวัสดีค่ะ อารมิอารมี่